ถ้าคุณอยากเล่นหุ้นให้กำไร อย่าพลาดวิดีโอนี้ครับ เทคนิคในการเล่นหุ้นให้กำไรที่ง่ายที่สุดในโลก สวัสดีครับผมโค้ชโจ้ครับเจ้าของเพจเล่นหุ้นมีแต่รวยไม่มีเจ๊ง by โค้ชโจ้นะครับก่อนที่เราจะไปดูวิดีโอกันอย่าลืมกด Subscribe ติดตามช่องนี้ไว้นะครับอย่างที่บอกครับเทคนิคนี้เนี่ยคือเทคนิคในการเล่นหุ้นที่ผมคิดว่ามันง่ายที่สุดในโลกซึ่งผมจะมาเผยเคล็ดลับในวิดีโอนี้เทคนิคนี้เนี่ยมันเกิดจากการที่มีคนถามผมว่าโค้ชครับโค้ชมีเทคนิคในการลงทุนในตลาดหุ้นง่ายๆไหมที่สามารถทำให้เขาได้กำไรได้ง่ายเพราะผมเป็นคนที่วิเคราะห์ตัวเลขไม่ค่อยเก่งรวมถึงการจะเข้าใจการลงทุนในตลาดหุ้นผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ซึ่งผมเข้าใจครับเพราะผมก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นคนที่วิเคราะห์การลงทุนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เพราะนั้นผมเลยคิดวิธีการลงทุนแบบนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยเอาเทคนิคการเล่นหุ้นให้ได้กำไรที่ง่ายที่สุดในโลกเนี่ยมาฝากกันซึ่งมันเป็นเทคนิคที่นักลงทุนขี้เกียจอย่างผมเนี่ยใช้ในการลงทุนในตลาดหุ้นเพราะฉะนั้นผมหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับการลงทุนของคุณเช่นกันเทคนิคนี้เนี่ยมันคือเทคนิคที่ผมเรียกว่า buy all มันคืออะไรมันคือการที่ให้คุณนะครับซื้อหุ้นทุกตัวนะครับในเซ็ต50หรือจำนวนหุ้น50ตัวในเซ็ต50ด้วยจำนวนเงินเท่าๆกันและให้คุณซื้อหุ้นพวกนี้นะครับตั้งแต่ราคาเปิดต้นปีแล้วถือไว้1ปีแล้วก็ไปขายในราคาเปิดปีถัดไปตัวอย่างเช่นสมมุติว่าวันนี้เนี่ยให้คุณเข้าไปซื้อหุ้นครับในตลาดหุ้นในเซ็ต50เนี่ย50ตัวด้วยเงินจำนวน 100,000 บาทซึ่งวิธีการนี้เนี่ยผมได้เอามาทดสอบครับด้วยค่าสถิติย้อนหลังในปี 64 โดยการให้คุณเนี่ยซื้อหุ้น50ตัวนะครับในเซ็ต50จำนวน 100,000 บาททุกตัวเลยนะครับในราคาเปิดวันที่4มกรานะครับปี 64แล้วให้คุณถือไว้มาขายในวันที่4มกราคมปี 65ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้รับครับคุณจะกำไรประมาณ 19.06% หรือคิดเป็นเงินเนี่ยคุณจะได้กำไรประมาณ 953,073 บาทจากเงินลงทุนประมาณ5ล้านบาทเพราะคุณลงทุนเนี่ยประมาณ50ตัวเนาะตัวละ 100,000 บาทโอเคไหมครับซึ่งมันก็ทำให้คุณเห็นว่าเฮ้ยมันสามารถทำกำไรได้พอถึงตอนนี้เนี่ยหลายคนก็จะถามว่าเฮ้ยมันเป็นเทคนิคที่ง่ายมากๆเลยนะมันง่ายเกินไปหรือเปล่ามันใช้ได้จริงไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยครับเอาไปพิสูจน์เพิ่มเติมโดยการทดสอบเพิ่มเข้าไปครับโดยให้ผมเนี่ยเข้าไปซื้อหุ้นครับในเซ็ต50จำนวน50ตัวนะครับในราคาเปิดปี63และคุณจะได้ขายประมาณวันที่4มกราคมปี64ซึ่งค่าสถิติเหมือนเดิมครับโดยการให้คุณเนี่ยใช้เงินจำนวน 100,000 บาทซื้อหุ้นทุกตัวในเซ็ต50ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นครับคุณจะได้กำไรประมาณ 11.12% หรือคิดเป็นเงินครับคุณจะได้กำไรประมาณ 505,900 จากเงินลงทุนประมาณ 5 ล้านบาท ซึ่งนั่นหมายความว่ามันก็ยังกำไรเหมือนกัน และด้วยค่าสถิตินี้ครับคุณจะเห็นว่าจริงๆ คุณไม่จำเป็นต้องมีความรู้อะไรเยอะแยะมากมายในการลงทุนครับ และคุณไม่จำเป็นต้องมีความรู้เกี่ยวกับหุ้นตัวนั้นเลยด้วยซ้ำแค่คุณซื้อหุ้นในเซ็ต50เนี่ยจำนวน 50 ตัวด้วยเงินเท่าๆกัน และคุณก็ถือไว้ 1 ปีนะครับ โดยให้คุณซื้อตั้งแต่ราคาเปิดของปีวันแรกเลยนะครับ แล้วก็ไปขายราคาเปิดของปีถัดไป แค่นี้คุณก็สามารถทำกำไรในตลาดหุ้นได้แล้วประมาณปีละ 10% จากค่าสถิติ และนี่คือสิ่งที่ผมเรียกว่าเทคนิคการเล่นหุ้นให้ได้กำไรที่ง่ายที่สุดในโลกครับ เพราะคุณไม่จำเป็นต้องรู้อะไรเกี่ยวกับหุ้นเลยครับ แค่คุณซื้อหุ้นจำนวน 50 ตัวในเซ็ต50 ด้วยเงินจำนวนเท่าๆกันเท่านั้นเอง คุณก็สามารถทำกำไรในตลาดหุ้นได้ละ นั่นง่ายใช่ไหมครับ และผมหวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์สำหรับพวกคุณนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้นะครับ แล้วก็แท็กเพื่อนของคุณให้มาดูวิดีโอนี้ และจำไว้ครับว่าการลงทุนไม่ใช่เรื่องยากแค่คุณเข้าใจ และถ้าคุณเข้าใจครับ การลงทุนให้กำไรก็ง่ายนิดเดียวครับ